ผม
เรามาดูกันต่อที่บทที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ด้วยเนาะแล้วก็ดู grammar 2ตัว แล้วก็ part 말하기นะคะ
ครับครับ
มาดูกันนะคะ어휘วันนี้เกี่ยวข้องกับพวกอาหารเนาะนะคะ
ครับ
มาดูกันนะคะ พวกซอสต่างๆนะคะ พวกนี้นะเขาเรียกว่า
양 념
양념 นะคะ 양념ก็คือซอสปรุงรสต่างๆ
ยัง
อย่างเงี้ยนะคะ พวก seasoning ต่างๆ เนาะ 재료
ครับ
หมายถึงแบบเป็นพวกวัตถุดิบนะคะ ส่วนมากนะ ถ้าเราพูดถึงพวกวัตถุดิบในการทำอาหารก็จะเรียกว่า 요 리 재 료
요 리 재 료
นะคะ
โอเคโอเคครับ
เป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร แต่ว่า 재료อาจจะหมายถึง material หมายถึงแบบวัตถุดิบอุปกรณ์หรือแบบอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบนะแบบถ้าเราประชุมเราต้องเตรียมเอกสารในการประชุมก็เป็น회의 재료ของเราได้นะคะเป็น
ครับ
อะไรเงี้ยก็ได้เนาะ
ครับ
ต่อมานะคะ มาดูกันว่ามีซอสอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ
ครับคันจังครับคันจัง
간장
คืออะไรคะอันนี้
คันจังอันนี้น่าจะรู้กันดีฮะพอเวลาไปเกาหลีเขาจะสอนใช่ไหมฮะซีอิ๊วฮะ
<laughs> ค่ะโอเคเนาะพวกซอยซอสอะไรเงี้ยนะคะ
ฮะ ครับ
ต่อนะคะ
ครับโคชูจังครับ
โคชูจังคืออะไรคะ
고추장
โคชูแปลว่าอะไรคะ
โคชู เดาว่ามันเป็นพริกเลยสักอย่างใช่ไหมครับ
โคชูแปลว่าพริกเลยค่ะโคชูแปลว่าพริก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นโคชูจังจังก็คือเป็นพวกซอสนั่นแหละนะคะโคชูจังก็คือซอสพริกนะคะ
ครับ
โอเคเนาะ
ครับ ครับ และนี่ก็คือซอลทังครับซอนทังครับ
ซอลทังคืออะไรคะ
설 탕
ซอนทังคือน้ำตาลครับ
เก่งมากค่ะ
อันนี้ก็คือ ผ้าเหรอฮะผ้า
ค่ะคือ
หัวหอมนะครับ
พวกต้นหอมเนาะนะคะถ้าหัวหอมนะคะจะใช้คำว่ายังผ่า
หัวหอม ครับ
양파
แบบที่เป็น
ยังผ้าครับ
กลมๆเนาะนะคะ
ครับครับ
ต่อมานะคะ
ครับต่อมาก็คือมานึนครับมานึนครับมานึน
คืออะไรคะ
마늘
กระเทียมเนาะกระเทียมครับ
ต้องค่ะ
อันนี้คือเกครับเก
แก่แก่
네
แก่แก่
แก่คือ
งาป่ะ
ถูกต้องค่ะงานะคะ
ครับ อันนี้คือ อันนี้ก็ช่ำกีรึมครับช่ำกีรึม
음,
ช้ำก็คือช้ำแก่
참 깨
นะคะช้ำก็คือช้ำแก่ก็คืองาคีรึมแปลว่าน้ำมันก็คือน้ำมันงา
โอเคครับ
นะคะ
โอเค
ต่อมานะคะ
โอเคครับอันนี้ก็คือฮูจูครับฮูจู
후추, 후추,
ฮูชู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 พริกไทยนะครับ
เก่งมากค่ะอันนี้ดูเหมือนเขาจะขาดโซกึมเนาะ นะคะ
소 금,
โซกึมคืออะไรคะ
เกลือเกลือ
เก่งมากค่ะ
식초도 아니 고
ครับ
นะแล้วก็ไม่มีชิกโช
식초
นะคะพวกน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะเนาะไม่มี
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะคนไทยเนาะเราอาจจะชอบกินพริกป่นอย่างนี้ใช่ไหมนะคะเขาเรียกว่าโคชุดการู
고춧가루
นะคะ
ชุดการูโอเคครับ
โคชูก็คือพริกนั่นแหละนะคะแต่เอาฉดมาเชื่อมคำเนาะคารูคือพวกผงอะไรอย่างเงี้ยนะคะพริกป่นนั่นแหละนะคะอ่ะมาดูกันเนาะ
ครับ ค่ะ ครับ
เจ๊สองคนนี้เขาเป็นอะไรกันบ้างคะ
ครับ ครับมาริโกชิ 고향에서 많이 사용하는 양념이 뭐예요 นะครับ
ว่าอะไร
คุณ
คะ
อ่าคุณมาริโกะนะครับ
의 고향
ใช้อ่ะซายงใช้
이것이
อ๋อเครื่องปรุงอะวัตถุดิบที่ใช้ ที่บ้านเกิดคืออะไร ประมาณนี้ป่ะฮะ
เนาะพวกเครื่องปรุงเนาะนะคะ
เครื่องปรุงโอเคครับ
ที่ใช้ที่บ้านเกิดเยอะนะคะหมานีซายองฮานึนยังยอมใช่ไหมคะนะที่บ้านเกิดของญี่ปุ่นเนี่ยใช้เครื่องปรุงอะไรเยอะใช่ไหมคะนะเขาใช้อะไรคะ
ครับ ครับ ครับ우리 고향에서는 ซันจองกว่าไอ้ไม่คันจังคันจังกว่า
간 장 간 장
คันจังกว่า ซอนทางเงินมานีซายงฮาจิมัน มานืรึน มานี มันนอมันนอเยโยมัน
อัน
นอไฮมัน
อัน อัน
นอโย
อัน
안 넣어 요.
อันอีอูอัน อัน
อัน
อันไม่อะค่ะอัน
ครับอัน not นอโยอัน not อโย
안 넣어요. 조 금 넣어요.
นะคะ
ครับ ครับเขาบอกที่บ้านเกิดของเราเนี่ยครับ ใช้น้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วจะเยอะใช่ไหมครับ
กับ พวกซอยซอส
แต่ว่า
ต่างแต่
แต่
นะคะ
มานึนนึนมานี้ไม่ใส่กระเทียมเยอะ
ต้องนะคะก็คงใส่นิดหน่อยนั่นแหละชูกึ
ครับ
금 넣 어 요.
มนอโยนะคะใส่เล็กๆน้อยๆนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
อันนี้ระวังนิดนึงละกันนะคะไม่เกี่ยวแต่แถมให้ซอลทังแปลว่าน้ำตาลซาทังแปลว่าพวกลูกอมลูกกวาดอะไรเงี้ยนะคะ
사 탕
โอ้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 
จะได้ความที่มันคล้ายกันเนาะ
사탕
อันนี้นะคะ มาดูกันคำศัพท์เกี่ยวกับการทำอาหารเนาะนะคะ
ครับ ครับ
มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะโยดีก็คือ พวกอาหารการทำอาหารอยู่แล้วเนาะโยดีฮาดาใช่ไหมคะทำอาหาร
ครับครับ
มาดูกันนะคะ
ครับ
คำที่หนึ่งนะ
ครับ ทาดึมตาครับทาดึมตา
ทาดึมตาคือเป็นคำที่แปลยากเหมือนกันเนาะมันภาษาไทยมันจะแปลเหมือนการเตรียมวัตถุดิบอะนะคะก็คือเป็นการตัดเล็มเอาส่วนที่เราไม่ใช้ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นสมมติว่าถ้าเราพูดถึงยังผ่าหรือเราพูดถึงมาเนอร์ทาดึมตาก็คือเราแบบปอกเปลือกออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะล้างถ้าเราพูดถึงปลาแซงซอนก็จะเป็นการตัดคลี่ตัดหางเอาเครื่องในออกอะไรประมาณเนี้ยนะคะประมาณแบบเล็มถ้าภาษาอังกฤษจะแปลเป็น
ครับ
trim ก็ได้แต่แบบ
Trim.
คือ ประเด็นหลักคือเรา trim เอาส่วนที่เราไม่ใช้ออกแล้วก็แบบเอาส่วนแบบล้างมันจะมีบวก trim บวกล้างบวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัดเล็มบวกล้างบวกเตรียมเพื่อใช้ในการทำอาหารนะเรียกว่าทาดึมตา นะคะ
โอเคครับครับ
ต่อมานะคะ
นี่ก็คือซอนอ่า
ซอล
ซ่อนซ่อนตาซ่อนตาซ่อน
썰
ซอล
썰
ตา
ดา
다, 썰 다,
ซอลดา
ซอลตาซอลดาซอลดาครับ
다.
썰다 คือการหั่น
슬라이스에 가 깝
นะคะ หั่นชิ้นๆ
ครับ ทาชิตาครับทาชิตา
다지다.
ทาจิดาจะเป็นหั่นแบบสับนะคะบวกบดนิดๆนะคะก็อย่างเช่นของที่ทาจิดาก็อย่างเช่นแบบมีอันเนี้ยผ่าใช่ไหมต้นหอมแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสับเป็นชิ้นเล็กๆได้หรือว่าโคกี
고 기,
หมูสับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมาเนอร์นะคะก็คือแบบสับบวกบดด้วยทำเป็นแบบ
마 늘,
กระเทียมที่มันแบบบดอะนะคะนึกออกเนาะ
ครับครับ
เห็นเนาะ
แล้วก็อันนี้ก็คือซอกตาครับซอกตา
다,
섞다 ก็คือการคลุกผสม นะคะ
การคลุกนะครับครับแล้วนี้ก็คือช็อตตาครับช็อตตา
섞다 คือคนนะคะอันนี้ให้ระวังนะเป็นตัวที่ผันไม่ตามกฎนะคะ
다,
쳤다 ผันเป็นช
โอ
저,
อโย
요,
ชอโย
ชอโยนะคะ
어, 요,
โอเคครับ
썩다 ตัวนี้ให้ระวังตัวนี้นะคะ 썩다
썩다.
썩다 ตัวนี้นะคะเปลี่ยนเป็นซังชดอเคียกสะกดแปลว่าแบบเน่าบูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อโอเคครับ
นะเน่าบูดอะไรพวกนี้เนาะนะคะทาจิดาถ้าชอบอาหารญี่ปุ่นหน่อยก็จะนึกถึงแบบเวลาเขาพูดถึงพวกทงคัตสึมันต้องมีการทุบๆนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นทาจิ้งเทจิโกกีก็ได้นะคะอาจจะเป็นสับ
다 진 돼 지고 기, 돼 지 고 기,
ครับ
เลยอาจจะเป็นทุบเป็นบดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ โอเค
ครับครับ ครับ
ต่อมานะคะมาดูกันเขาให้คำศัพท์มาแล้วก็ไปใส่กับอาหารให้ถูกต้องนะคะ
요리
โยริ
ครับ
방 법,
พังบอกแปลว่าวิธีการทำอาหารหรือบางเล่มเขาจะเรียกว่าโยริบอบ
요리 법,
เฉยๆโยริบอบ 법 ก็คือพังบอบนั่นแหละนะคะวิธี นะแล้วก็อึมชิกก็คืออาหารนะคะมาดูกันเนาะคำศัพท์มีอะไรบ้างคำที่หนึ่งนะคะ
ครับครับ ครับ ครับอันนี้ก็คือพกตาครับพกตา
พกตาแปลว่าเคยได้ยินไหมคะพกตาโพกุมปับ
볶 다, 볶음밥.
อ๋อผัด
ถูกต้องค่ะปกตาผัด
ครับ ครับอันนี้ก็คือ ชีตาครับชีตา
จีดา
찌다
จี้ตาจี้ตาโอเค
찌 찌 다
จีดานึกถึงพวกซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจีดาคือการนึ่งมันดูอย่างเงี้ย
จี้ตา
만두
นะคะ
อันนี้ก็คือทรีกีตาครับทรีกีตา
튀 기다
ทรีกีดาก็คือการทอดในน้ำมันนี่แบบพวกทรีกิมอย่างเงี้ยเรียกว่าทรีกิม
튀 김 감자튀김, 야 채 튀 김
ยาแช่ทรีกิมอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เนาะพวกญี่ปุ่นเขามีเยอะเนาะนะคะ
ครับ
음,
แบบพวกเหมือนเทมปุระ
ครับ
템푸라
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทรีกิมนะคะ
ครับ นี่คือซาลตาครับซาลตา
ว่าซัมรีไม่ออกเสียงนะคะซัม
삶 다
ซัมซัมโอเค
ตา
삶아
ซัมตาโอเคครับ
นะคะซัมตาคือการต้ม
음,
นะคะเช่นต้มไข่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
고기, 계 란
ครับ
ต้มเนื้ออะไรก็ได้เนาะ
อันนี้ผ่านกันนะฮะซัมซัมซัมมาซัมโยโอเค
ซัลมายู
삶아요
ซาลมาโยโอเคครับ
ใส่อาโยปกติ
ซาลมาโย
ตัดดาทิ้งเพราะเขาเป็นสระอาใช่ไหม
ครับ
R กับ O เราก็ผันเป็น
ครับ
R โยปกติแต่เวลาอ่านก็จะอ่านเป็นซัล
โอเค
삶 아요
มาโย
삶 아요
ซาลมาโย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรูปดาจะอ่านเป็นซัมนะคะอ่านเป็นเฉยๆนะ
ซัมตา
삶 다
ซัมตานะคะ
ครับ
เนาะ อ่านต่อมานะคะ
ครับได้ครับอาจารย์ ครับภูชิตาครับภูชิตา
นะคะพูชิดามันจะเป็นเหมือนการทอดนิดนึงแต่มันจะใช้น้ำมันนิดนึงอะนะคะแล้วก็จะแบบอยู่ในกระทะเหมือนภาษาไทยเรียกอะไรจี่ไหม
프라이 팬
<laughs> คือแบบมีน้ำมันเล็กน้อยอะนะคะแล้วก็แบบเหมือนทอดแบบ
อ่า น่าจะมีจีครับ ครับ
พวกอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยนะคะพาซอนน่ะ
맞아.
แบบเนี้ยเรียกว่าพูชิดา คือแบบน้ำมันนิดนึงนะคะทอดในกระทะอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอเค
ครับ
ต่อมานะคะ
อันนี้ก็คือ กุบตาครับกุบตา
다
ตาคือพวกปิ้งย่างอะไรเงี้ยนะคะคุ
다
ครับ
ตาผันโยเป็นคู
구워
วอโย
요 구워요
วัวโย
คูวอโย
구워요
ครับ
คูวอโยนะผิดตัวนี้พวกปิ้งปิ้งย่างเงี้ยเนาะนะคะนะหรือเป็นคำนามของเขาคุยอย่างเงี้ยนะคะโอเคเนาะ
ครับ
ต่อมานะคะ
อันนี้ก็คือ คือลีตาเหรอคือลีตา
ไม่ออกเสียงนะขีดไม่ออกเสียง
끄 끄 리
กือ
คือลีตา
끓이다
คือรีตาคือรีตา
กือรีดาคือการต้มแต่เป็นเน้นที่ต้มซุปอะนะคะเช่นต้มมาม่าต้มน้ำอย่างเงี้ยมุล
쑥 삼계 탕
ซัมเกตทางลำยอนอะไรอย่างเงี้ยอะไรทางจีแกอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้คำว่า
갈 비 탕
ครับครับ
แต่ถ้าต้มไข่ต้มผักต้มอะไรนะต้ม <laughs> อะไรใช้ซัมตานะคะ
ครับ
มาลองดูกันนะคะ
ครับ
อันนี้เขาให้มาเป็นยาแช่ทริกิม
튀 김
คนไทยเรียกอะไรเป็นเทมปุระผักไหมอันนี้เนาะ
음,
ครับครับอยากแชร์ชื่อกิบครับครับ
ก็จะเป็นกิริยาเขาให้มาแล้วเป็นทริกีดาทริกิมเป็นคำ
튀 기 다
ก็คือทอด
นาม
ครับ
พวกของทอดใช่ไหมทอดกับใช้กับทริกิ
ครับ ครับ
แตง
구 이 구이
คุย
คุยครับ
เป็นคำนามของเขาใช้อะไรคะ
ตัวนี้ก็ต้องเป็นปิ้งย่างอ่ะ
กินยางใช้คำว่า
ก็ใช้คำว่า คุปตา
굽 다
ตาถูกต้องนะคะ อันนี้
ครับ
แอบมีคำ <laughs> จินมันดู
찐 만두
จินมันดูโอเคครับตัวนี้ก็คือไอ้นี่แหละเกี๊ยวต้มแหละครับ เกี๊ยวต้มครับ
นึ่ง นะคะ
อ๋อนึ่งนึ่งนึ่งงั้นก็จีตาครับจีตา
찌 다,
จีดา
찌다.
นะคะหรือไข่
จีตา
คนไทยเรียกอะไรไข่ตุ๋นมาไข่นึ่งเครันจิน
아,
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่ะแบบนึงเนาะแป๊บนึงนะคะชักยายองง
아, 오케이. 지워줘.
แป๊บนึงนะคะเปลี่ยนภาษาก่อนในคอมมีหลายภาษา
ได้ครับได้ครับ
มีสี่ภาษาอ่ะชักยามคือยัง อ่ะโอเค มาดู เครันจิมกันนะคะ
โอเคครับ
ก็เหมือนเขาเรียกอะไรไข่ตุ๋นนั่นแหละใช่ไหมนะคะแบบตุ๋น
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นครับครับ
อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ
그 해물
นะ
ครับ
เป็นเฮมู
해 물찜
ก็เป็นแฮ
해산물로 만, 아,잘못 줬
เป็นพวกอาหารทะเลอ่ะนะคะ โอเคเนาะแบบเนี้ยนะคะ
ครับครับ
โอเคเนาะ
맛있겠네.
ครับผม
มาดูกันต่อนะคะ
해 물 파전,
ครับ
พาจอน
เฮมุนพาจอนครับ ก็คือที่อาจารย์บอกเป็นการจี่
ใช่นะคะแฮมูลใช่ไหมก็คือแฮซันมูลนั่นแหละนะคะอาหารทะเลเนาะนะคะ
김치 전,
ครับ
โอเคเนาะก็เป็นพวกจอนพาจอนนะคะส่วนมากก็จะมีคิมชีจอน
김치 전,
อาจารย์น่าจะชอบไหมคะคิมชีจอนก็
ครับน่าจะอยู่ครับเขาเป็นคนชอบของทอดเหมือนกันฮะ
<laughs> แบบนี้ใช่ไหมนะคะคิมชีจอนนะแต่ เนาะที่เมืองไทยแพงนิดนึงอ่ะ ไม่รู้แพงเพราะอะไร
ครับ
แพงนิดนึงคิมชีจอนดูแบบมีแต่แป้งกับกิมจิแต่แพงนิดนึงมัน200อะไรเงี้ยตามร้านอาหารเกาหลีเนาะนะคะอาจจะต้องทำยากมั้งอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะโอเคเนาะแฮมบูร์พาจอนก็จะแพงขึ้นไปอีกเพราะใส่อาหารทะเลนะคะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคเนาะ
동사 뭐예 요?
อันนี้คือพุกกึมบับข้าวผัดนะครับพุกกึมบับ
อีเป็นอะไรคะ พาจอนใช้กริยาอะไรคะพาจอนใช้กริยาอะไร
전
อ๋อพาจอนต้องใช้จีเนาะอาจารย์ใช้พูชิตาครับพูชิตา
치 다, 붙이다,
ชีดา
พูชิตาครับ
ชีดานะคะ ต่อมานะคะ
볶음밥,
อันนี้คือโพกึมบับโพกึมบับ
볶음밥,
โบกึมปับคืออะไร
อันนี้ก็น่าจะเป็นผัดข้าวผัด
ถูกต้องนะคะข้าวผัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นกริยาคืออะไรคะ
ข้าวผัดก็คือพุกตาครับ
볶
พุกอโยผู้อโยผู้กอโย
다,
พกตา
볶 다, 볶아요,
ตาตัดดาทิ้งใช่ไหมเพราะว่าเป็นสระโอเราผันเป็นอาอยู่ถูกไหมคะ
ครับ ครับ โอ โอกายโยโอเคโอกายโยโอเค
볶 아요.
นะคะต๊อกโปกีก็เหมือนกันนะผกตาโปกีก็คือเป็นเอาต๊อกมาผัดกับซอสนั่นแหละใช่ไหมคะ
โอกายโย ครับ
ต่อมานะคะ
อันนี้คือซาลมึนเครันครับซาลมึนเครัน
삶은 계란,
ไข่ต้มทำอะไร
อ่า ไข่ต้มไข่ต้มครับก็อันนี้เป็น ซาลตาครับซาลตา
삶,
ซัมตา
ซัมตาซัมตา
삶
ซัม
ซัมตา
다, 삶다,
ตา นะคะซัมตาไข่ต้มก็คือต้มเนาะจริงเขาแอบ มีคำตอบอยู่ทุกอันเลยเนาะนะคะ
삶은 계 란,
อ่ะ
ครับ
ต่อมานะคะ
วันนี้รามยอนนะอาจารย์รามยอนก็
ชีเกทัง นะคะพวกอุ
อ๋อก็ต้องครับ
เกต่าง
ครับ
이게 탕,
ๆจิเก
อันนี้ก็เลยต้องใช้คูริตาครับคูริตา
สลับกันค่ะอันนี้เนาะพวกจิเกไว้แป๊บนึงนะคะแล้วก็ทั่ง
탕,
นะคะพวกนี้เนาะอันนี้ใช้
끓 이
กือรีดา
다,
คือริตาโอเคครับ
다,
นะคะกือรีดา
끓이다.
นะกือรีดาโอเคนะคะ อันนี้ พอโอเคไหมคะสำหรับ โยรีบอกโยรีปังบอกนะคะโอเคเนาะ
ครับ ครับ
맛있 게 먹는 방 법.
ต่อมานะคะก็เป็นวิธีการกินให้มันอร่อยมัชชิเก้
ครับ
게 먹 는 방 법.
มองนึ่งพังบอก มีวิธีกินอย่างอร่อยด้วยใช่ไหม
ครับ
นะคะ อันที่
ซังโอเคซังจูเอจ้าตาครับซังจูเอจ้าตา
싸다.
ซาดา
상추에 싸다.
จ้าตาจ้าตาซังจูเอจ้าตา
ซาดา
ปู่ก็คง
싸다.
อาจารย์รู้จักคำว่าซาดาแปลว่าอะไรคะ
อืมอืมเขียนมา
อันนั้นซือดา
เอาซื้อตาโอเค
ซือดา ซาดาแปลว่าอะไรคะ
อันนี้ห่อแล้วฮะ
ถูกต้องนะคะซาดาแปลว่าห่อนะจริงๆแล้วซาดามีความหมายหนึ่งด้วยนะคะซาดาความหมายหนึ่งถ้าเป็น
싸 다.
adjective นะคะหมายถึงราคาถูกก็ได้เนาะนะคะซาดาซาดาใช่ไหมแต่นั้นจะเป็นคำนามอีกา
อ๋อครับครับครับ
싸 다.
ซาดานะคะอันนี้ถ้าเราห่ออะไรนะคะจะเป็นคำนามอึลซาดา โอเคนะคะอันนี้
อ่าฮะ ครับ
ห่อโดยใช้ซังชูนะคะ
ซังชู
คือผักมาดูกันเนาะ เขาเรียกผักเรียกอะไรเรียก
ครับ
ผักอะไรผักสลัด
아 까 예.
<laughs> ทุกอย่างเรียกผักสลัด
อ๋อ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 เรียกว่าอะไรว่าในแล้วน่าจะเรียกว่า
ผักแบบนี้ ผักอะไร
ผักกาดหอมอาจารย์ผักกาดหอม
ผักกาดหอมอ๋อโอเคนะคะ
อ่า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 
รู้จักแต่แพชูผักกาดก็ห่อได้นะมันก็ห่อได้อยู่นะ
근데 배추 는 엄 청 커
ครับ
แต่ว่าแพชูอาจจะใหญ่นิดนึงใช่ไหมคะ
요. 배 추 는 사이가 이 만해.
ครับครับ
이만 할 것 같
ค่ะซังชูก็จะเล็กกว่าแพชูใช่ไหมนะคะประมาณนี้
ครับ
นะคะโอเคก็ไปห่อ
อ๋อนี่คือที่เขาเวลาเขากินบูโกกิเขาเอานี่ห่อเนาะครับ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นซังชูนะที่เมืองไทยก็เห็นผักกาดหอมก็มีใช่ไหมนะคะ
ครับ ครับ
โอเคเนาะอันที่สองนะคะ
อันนี้ก็คือคันจังเงจิกตาครับคันจังเงจิกตา
아.
แปลว่าอะไรคะ
จิกก็คงแปลว่าจิ้มแหละอาจารย์เนาะถ้าดูจากภาพ
ถูกต้องค่ะนะคันจังก็คือจิ้มไปในคันจังอย่างเงี้ยนะคะเราเปลี่ยนเป็นโคชูจังเอจิตาก็ได้นะคะ
찍 다. 소금에 찍다도 되 고,
ครับ
นะจิกตามีความหมายถึงการสแตมป์ด้วยก็ได้นะประทับสแตมป์แบบโคจังอะไรเงี้ยนะคะตาประทับแล้วก็มีซาจิเนจิกตาแบบถ่ายรูปด้วยก็ได้นะคะ
도장 을 뭔가 이렇게 누
นะ
ครับ
르는 모션이 있으면 다 찍 다가 돼요.
แบบจิ้มอย่างนี้ด้วยเนาะแล้วก็
ครับ
มีพุชิดาด้วยปะอันก็มีหลายความหมายเนาะพุชิดาแปลว่าส่งด้วยก็ได้นะคะพุชิดาแปลว่าโพเนดาด้วยก็ได้เนาะนะคะ
편 지 붙이 다, 보 내 다,
ครับ
เช่น편지를 붙 이 다 편지를 보내다ก็คือส่งนั่นแหละนะคะก็ไปดูรูปประโยคเอาเนาะนะคะ
보 내,
ต่อมานะคะ
ครับ อันนี้คือ คู กุกเอมันตาครับกุกเอมันตา
มาดา
국에 말다
เกมันมาตา
อันนี้
말다
ของไทยอาจจะเรียกอะไรอ่ะคือเอาเวลาเรามีซุปอะนะคะคนเกาหลีก็ชอบเอาข้าวเข้าไปใส่น้ำซุปใช่ไหมนะคะ
넣다
ครับ
แล้วก็ผสมทำเป็นแบบ พวกปุกแบบพวกปุกปับอะนะคะรู้จักปุกปับไหมคะปุกปับก็คือปุก
밥 국밥 같은
เคยเห็นในซีรีส์เกาหลีฮะ
เขา นะเขาจะเอาข้าว
เอาข้าวเทลง
음,
ไปใส่ใช่คนไทยอาจจะมีบ้างแต่เราเอาน้ำซุปมาราดข้าวเล็กๆแต่คือกุเก้มาดาคือการที่เอาข้าวเนี่ยนะคะเข้าไปผสมกับน้ำซุปอะนะคะเรียกว่ากุเก้มาดานะคะ
ไปในซุป ครับ
국에 말다
นะโอเคเนาะ
พังเงพาริตาครับพังเงพาริตา
빵에 바르다
อันนี้ปังหมายถึงอะไรคะ
빵
ขนมปัง
ถูกต้องนะคะพาริดาแปลว่าการทาตอนที่เราเรียนเรื่องสุขภาพเราจะเคยได้ยินแบบทายาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าครับครับ
ใช้ยอนโกพวกยาทาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนที่แบบเจ็บปวดตรงไหนเราใช้ยอนโกทาอย่างเงี้ยนะคะโอเคเนาะยาทาพวกนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
ต่อมาเนาะอันนี้เขาว่ายังไงคะ
ครับ ครับโคกิรึนซังจูเอ จามอกกึมยอน ทอมาชิซอโย เขาบอกว่าถ้าเรา กินโอเคถ้าเรากิน เนื้อวัว แล้วก็เอาไป
แบบ ซาบอกอ
ห่อด้วยซังจู
ซา ซาซอ
<laughs> รู้เหรอแต่มันไม่รู้แปลถูกป่ะแปลลำดับถูกไหม
싸서
ถ้าเราซาซอนะคะซาแปลว่าห่อใช่ไหมนะคะถ้าห่อเนื้อในซังชูผักกาดหอมใช่ไหมเรียกอะไรผักกาดหอมผักกาดอะไรเนี่ยนะคะนะแล้วก็กินก็จะอร่อยขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับครับ
โอเคนะคะ
โอเคครับ อันนี้ก็คือ พาจอนึน โพทงคานจางเอจิกอมอกกอโย
먹어요.
เหมือนกันนะคะนี่มันจีกอซอบอกอโย
ครับ จิกอซ่อมอกกอโยโอเคครับเขาก็บอกว่า อ่า โอเคปกตินะโพทงโดยทั่วไปส่วนใหญ่
ปกติ
นะฮะจะ พาจอนเนี่ยจะจิ้มลงไปในคันจังแล้วก็กิน
ถูกต้องนะคะโอเคเนาะ
ครับ
ปกติพวกจอนพาจอนเขาจะกินในวันที่ฝนตกเนาะเดี๋ยวมันจะมี part การอ่านที่เป็น part วัฒนธรรมนะคะเขาจะพูดถึงอันเนี้ยจะกินพาจอนกับมักกะลีในวันที่ฝนตกนะคะ
막걸 리.
비가 오는 날 เนาะโอเคนะคะ
อืม ครับครับ
อันนี้พอได้เนาะนะคะ
ครับ พอได้ครับพอได้ครับครับ
โอเคนะคะ
เอาเรียนอาหารก็จะสนุกทุกครั้งนะฮะจินตนาการได้
แต่ชื่อผักครูก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะปกติเป็นคนที่ไม่กินผักเลยเราไม่ใช่สาย
อ๋อครับ ครับ
กินแต่เนื้อขอให้ถาม <laughs> นะ ผักไม่ค่อยกินเท่าไหร่โอเคนะคะ